สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานออนซอนพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคย วันนี้บ่าวตาจะมาเตือนภัยนะครับสำหรับเอ่อ เกษตรกรที่มีสวนปาล์มนะครับช่วงนี้หรือมีสวนปาล์มที่ ที่ค่อนข้างจะมีหญ้าแห้งอะไรนะครับคืออย่างของบ่าวตานี่ครับผม สภาพกา นะครับ ถูกไฟไหม้นะครับ จาก คนที่ ตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้คือว่า เหตุมันเกิดขึ้นคือมันบ่ได้ลามมาจากทางอื่นนะครับเพราะว่าเบาต้านี่ได้การทำทำการไถ กบไว้หมดแล้วนะครับก็คือ อันเพลิงนี่คือสิไหม้จากทางอื่นมาก็คือว่าสิเอาทันนะครับแต่ ทีนี้มันไหม้จากสวนออกไปนะครับผมก็เลยอยาก อ่า จะมาเตือนนะครับ เตือนท่านผู้ที่มีสวนปาล์มนะครับว่าช่วงนี้ให้มั่นเข้าสวนปาล์มนะครับ มื้อที่เกิดเหตุนะ บ่าวต้ากามาอยู่ครับ มาช่วงเช้านะครับช่วงสิบโมง แต่ทีนี้ยามตอนแรงประมาณหน้า เพลิงน่าจะเกิดตอนสิบหกนาฬิกานะครับก็ ก็ยังดีที่มีคนแจ้งเหตุนะครับ คือ คนที่สัญจรไปมานะครับทางทางเขาดีเห็นว่ามันมีเพลิงก็เลยแจ้งผมไปผมก็เลยมาระงับเพลิงไว้ทันนะครับบ่สั้นก็ไปเบิดสวนครับผม ไฟไหม้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนนะครับผมของผม ก็เสียหายนะครับ เบิ่งปาล์มครับทลายกะ นะครับผมทลายก็ใหญ่อยู่ครับต้นนี้ก็ ถึงไหม้ไปแล้วนะครับผม ก็มาแจ้งข่าวนะครับ ให้ เตือนให้พี่น้อง ชาวเกษตรกรว่าสิเป็นสวน ปาล์มสวน ยางนะครับผมที่มีพื้นที่ อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งนะครับแล้วก็มีหญ้าแห้งหลายๆนะครับ ก็ให้ ระมัดระวังนะครับให้ไป ตรวจสอบมั่นเข้าสวนนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมสามสิบเก้าถึงสี่สิบองศานะครับช่วงนี้ ไหม้นะครับไหม้แบบ โอ้บ่เหลือแล้วครับกองทางที่ผมเฮ็ดเป็นกองปุ๋ยไว้นี่ครับ ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีคนมาหาจุดมิ่มนะครับผม อันนี้นะครับต้องระวังไว้เลยนะครับ ทั้งทั้งที่เฮานี่ไถป้องกันดีนะครับผม ไถไว้เห็นบ่ครับห้อยไถขาวๆนะ ผม ทางนี่บ่มีไฟนี่บ่มีทางเข้ามาได้ครับจากทางไฮนา แต่ มันก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันมีคนจำพวกที่ ไร้จิตสำนึกนะครับผม หรือบ่ได้ คิดไตร่ตรองนะครับว่าของคนอื่นจะเสียหายนะครับคนพวกนี้ มาจูดมิ้ม สันนิษฐานนะครับมาจูดมิ้มแล้วก็อาจจะทำสะเก็ดไฟตกทิ่มไว้เลยก็ ทำให้ เกิด ไฟลุกลามขึ้นในสวนปาล์มของบ่าวตานะครับผมเสียดายครับ ไหม้ไป สามสิบสี่ สามสิบห้า ต้นนะครับผม คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพื้นที่ ก็ นะครับก็ฝาก ไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับที่ผู้ที่มีสวนปาล์มแล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แห้งแล้งนะครับมั่นเข้าสวนนะครับผมไม่ฉะนั้นก็จะเป็น คืออย่างสวนบ่าวใต้แหละครับ มาเบิ่งซีลาสามปีครับผมปลูกไว้ตาม แนวคันแทนาเนาะ ซีละสามปีตามแนวคันแทนา โอ้โหครับเบิ่งครับ เต็มข้อ ปลูกไว้สามปีเต็มข้อนะครับก็ถือเพิ่งไหม้ไปแล้วครับ ก็บ่แน่ใจว่ามันจะคืนมา ในสภาพที่ ออกลูกออกผลในผลผลิต หรือหรือ บ่ออกนะครับอันนี้ผมก็ยังบ่มีประสบการณ์ใน เพิงใหม่ นะครับสวนปาล์มนะครับผม ถามว่ามันเป็นไปได้บ่ที่เพิงมันจะเกิดขึ้นเองนี้ เป็นไปได้ก็เป็นไปได้น้อยนะครับเพราะว่าผมปลูกมา เป็นระยะเวลา เก้าปีแล้วนะครับแต่ว่ามันบ่เคยมีเพิงเกิดขึ้นในสวนผมนะครับอันนี้คือตัดประเด็นที่ว่ามันเกิดขึ้นเองได้ไปได้เลยครับต้องมีคนวางเพลิงหรือมาหากินน้ำมันนี่แหละครับนะครับ ปาล์มมันกำลัง มีมากนี่นะครับอันนี้ก็ถึกไหม้ไป นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ฝากไว้เตือนนะครับ เกษตรกรผู้ที่มีสวนปาล์ม แล้วก็มีอยู่แบบแห้งแล้งแบบนี้นะครับก็ให้เข้าสวน บ่อยๆนะครับผม เพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่ ที่มาหาอยู่หากินแล้วบ่ได้คำนึงถึงความเสียหายของ ของคนอื่นนะครับก็มาจุดไฟอยู่ในนี่เลยก็ ทำให้ไฟลุกลามนะครับ สร้างความเสียหายเอาผิดภัยบ่ได้ครับแบบนี้ เอาผิดภัยไม่ได้นะครับเพราะว่าเราบ่มีหลักฐานนะครับ บ่มีหลักฐานว่าเป็นผู้ใดจูดว่าง่ายคือจับมือไผดมบ่ได้แล้วครับอันนี้ ถ้าเว้าก็ได้เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ถึงไหม้ครับทลายก็ ดำปีปี นะครับ เสียหายครับ ดีนะที่มีคนแจ้งผม ว่ามีเพลิงไหม้ คนเที่ยวทางนะครับผมก็เลยออกมาระงับเพลิงไว้ได้ทันนะครับเพราะฉะนั้นเราไปหลายกว่านี้ครับ เห็นบ่ครับที่ผมไถไว้นะครับ มันไหม้มันบ่ได้ไหม้มาแต่ทางไร่นาเลยครับ มันไหม้มาแต่สวนผมนี่แหละเห็นบ่ครับมันเป็นกั้นอยู่ เห็นบ่ครับขาวๆนะ อันนี้ก็ ฝากไว้เตือนท่านผู้ชมนะครับ ผู้ที่มี สวนปาล์มอยู่แล้วนะครับ ผม หรือมีสวนยางก็ตามนะครับ ก็ให้ เฝ้าระวังดีๆครับ ถึงแม้ว่าเฮาสิเฮ็ดแนวกันไฟไว้อย่างดีนะครับ แต่ว่าก็มีคนมาจุดนี่ก็ ก็ถือว่าเหนือการควบคุมนะครับ ผม เหนือการควบคุม ทำให้ผลผลิตนี่ เสียหายนะครับ ผม เอาละครับ ปีนี้ก็ถือว่า มัน พลาดไปแล้วนะครับ ก็คือผมก็สิบ่เต้า หานะครับ ว่าไผจูด แต่ผมก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ไว้อยู่นะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นออกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อที่จะ บางทีเพิ่นอาจจะสืบหาได้ว่า ผู้ใดเป็นคนวางเพลิงนะครับ ผมเบิ่งครับต้นนี้ อันนี้เป็นพันธุ์ศรีราชด้วยครับ มันไหม้ลามขึ้นมาแต่เงานะครับ ผม ลามแต่เงาจนฮอดยอดพู้นครับพู้ โอ้ นะครับ แล้วก็ไหม้ไปทางพุ้นบัด โอ้ ไหม้ไป แถวนี้ แถวนี้มันจะเป็นค่อนข้างที่จะหึมน้ำนะครับ ตอนเวลา เวลาหน้าน้ำมานะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ มันแห้งแล้งมันก็ แรงจัดมันก็หญ้าพอดีมันเป็นเสื้อไฟนะครับ ผม คนก็มาจูดตื้มนะครับ เอาละครับ คลิปนี้บ่าวต้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ซอยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าผมนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ